เดนมาแล้ว อ่ะทั้งหมดนี้ของเกลลี่เอาของกลับบ้าน อันนี้พี่ใหม่จะซื้อให้น้องนะคะ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาอันนี้ค่ะ
นี่ทุกคนเราได้แล้วนะคะ ช่องเงินช่องเงิน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราออกมาหน้าโรงเรียนอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกับร้านค้าที่เขาเพิ่งมาตั้ง ซื้ออีกแล้วนะทุกคน นี่ เอาไหนดีอ่ะ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันนี้พี่ใหม่จะซื้อให้น้องนะคะ ป่ะป่ะไปใหม่จ่ายตังค่ะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้ได้อีกแล้วนะคะ พี่ใหม่หอบนะคะ หอบเยอะมากพี่ใหม่ตังจะตกแล้วพี่ใหม่ ระวังตังขาดระวังตังขาด คนเดียวนะคะ แต่ว่าซื้อไปเยอะมากอุ้ยลูกโป่งกำลังทำ นี่นะคะทุกคนโอ้โหพี่ใหม่หอบหอบให้น้องนะคะโอ้โห <laughs> ทุกคนดูดิคนเดียวอะเหรอซื้อให้เกลลี่คนเดียวนะแต่แบบมีช่อแบบหลายช่อมาก
เอานานๆที
อันนี้มุ้งมิ้งมากแล้วก็โดเรมอนนะคะแล้วก็ช่อดอกไม้นะ
นาน
ไปเดี๋ยวเราไปรอเกลลี่กันตอนนี้เกลลี่ใกล้จะได้รับรางวัลแล้วนะคะ ทุกคนไป ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปตะลุยหาเกลลี่นะคะ ทุกคน ไปดูซิว่าเราจะเจอหรือเปล่าเออไปส่องดูนะคะส่องจะเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน นั่นไงทุกคนเราเจอเกลลี่แล้ว <laughs> เกลลี่ไม่ได้กินข้าวนะดูดู
หิวข้าวน้องบอกหิวข้าว
เฮ้ยโรงเรียนรักธง อ๋อเขาเขาแยกประถมกับอนุบาลที่ใหม่
แล้วตอนนี้ใครรับก่อนนะ
อนุบาล
แล้วก็ต้องปหนึ่งปสองนี่เหรอ
อนุบาล อืม นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
น่าเอ็นดูใช่เขินเขินเขิน
เขินอุ๊ยแม่เราซื้อให้อะไรอย่างนี้
คิมิโนโตะเลยอะ
ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แม่หนึ่งพี่ปังปอนนะคะ โอนตังมาให้พี่ใหม่นะคะเนื่องจากว่าจะให้พี่ใหม่ไปซื้อดอกไม้ให้เกลลี่อีกรอบนึงไปอีกสองช่อเดินค่ะ <laughs> เดินเดินเดินเดี๋ยวเราจะมาเอาเราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ ไป ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านดอกไม้เลยนะคะ เขาบอกว่าใกล้จะหมดแล้วทุกคน <laughs> เอารีบรีบรีบ เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟยก พี่ใหม่ฝั่งนี้ก็มีนะหรือว่าดูฝั่งนู้นเอาไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ ยังเหนื่อยทุกคนยังเหนื่อย เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงมีสีอะไรบ้างลองถ่ายไปถ่ายไป ใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วนี่นะคะสองช่อสองช่อเดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้คนละแบบใช่ไหมอันนี้เหมือนสีแดงที่แม่เกดซื้อโอ้ที่พี่ใหม่ซื้อเมื่อเช้านะคะแล้วก็อันนี้ที่พี่ปอนเลือกให้นะคะนี่มุ้งมิงอ่ะเกลลี่ออกมาต้องแบบว่าโอ้
ใช่
my god ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ขากลับขึ้นแก๊ปนะ
เออเราต้องเก็บกลับนะไป
แบก ตอนนี้นะคะทุกคนเกลลี่นะคะ จะไปรับเกียรติบัตรนะคะทุกคน
เด็กชายภูรินทร์ ซองสุข โรงเรียนไมตรีจิตคริสเตียนเชียงใหม่ นางสาววรัญญา
เดินมาแล้
วงศ์ชนะสิทธิ์
ว นี่เกลลี่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของพี่เกลลี่ โอเคค่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมอบของขวัญให้น้องเกลลี่นะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แม่ถือไปให้น้อง
อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ถืออันนี้คุณครูมอบให้เหรอลูก
ใช่
โอเคคุณครูคุณครูใจดีนะคะมอบให้ด้วย
อ่าอันนี้ของยายหนึ่ง
อันนี้ของยายหนึ่งอ่ะถือก่อน
หนึ่งเอาไปอันนี้ของพี่ปอน
พี่ปอน
อ่าอันนี้ของพี่ใหม
นี่ของพี่ใหม่สีแดง
่ ได้ตังค์อ่ะ อันนี้ของแม่ค่ะ
อันนี้ของแม่ค่ะ
หอบค่ะ
ยังไม่หมดนะอันนี้ของแม่ค่ะ
อันนี้ก็ของแม่
ว้า อ่าทั้งหมดนี้ของเกลลี่เอาของกลับบ้าน อ่าเป็นประมาณนี้นะคะโอ้โห เต็มมากเต็มมากตอนนี้โอเค นี่นะคะทุกคนได้มาแล้วนะคะนี่ เกียรติบัตรเยาวชนดีเด่นแห่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะโอ้โหเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆเลยวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะคะทุกคนแล้วคลิปนี้เราก็เรียบ <laughs> โดนเลยเต็มๆและคลิปนี้นะคะเราก็มามอบของขวัญให้เกลลี่แล้วก็พาเกลลี่มารับเกียรติบัตรอันทรงเกียรติอันนี้นะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ